ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้นะคะ มันจะเป็นแบบถัก อย่าเหยียบสิ อย่าอ้อม สนุกไหม คลิปนี้นะคะเหมือนเดิมเลย
อยู่กับน้องสาวจ้า
อาจารย์น้องสาวคนเดียวคนเดิมนะคะ คลิปนี้ถึงแม้จะเป็น one day trip นะทุกคน แต่เราก็พกชุดกันมาแบบอัดแน่นเลย จะพาไปตะลอนสถานที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอินนะคะ ที่สวยๆน่ารักสายคอนเทนต์ กดติดตามไว้เลยนะคะ ห้ามพลาดนะ โอเคตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดโอ๊ะป่อยสวนผึ้งนะคะ ตลาดนี้จะอยู่ตรงข้ามวัดป่าท่ามะขามนะคะเป็นตลาดเช้าริมลำน้ำภาชีนะคะ ตลาดเนี้เขาจะเป็นตลาดของชุมชนชาวกะเหรี่ยงเนาะแล้วก็ไฮไลท์ของการมาที่นี่ก็คือการใส่บาตรในตอนเช้านะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านพาพระล่องแพมาเธอไม่พูดอะไรหน่อยหรอ
ฟังตั้งใจฟังอยู่
พาพระล่องแพมานะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้ใส่บาตรกันเนาะเดี๋ยวเราไปซื้อชุดใส่บาตรกันก่อนนะคะ ที่นี่เขาก็มีจำหน่ายด้วยเนาะชุดละ49 บาท
แล้วก็ดอกไม้แยกนะคะกำละ20
ตลาดโอ๊ะป่อยเปิดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดยาวต่อเนื่องตั้งแต่เวลา 7 โมงถึงบ่าย 2 ส่วนวันเวลาเปิดปิดพิเศษดูอัปเดตได้ทาง Facebook โอ๊ะป่อยตลาดเช้าริมธารได้เลย แนะนำให้มาตั้งแต่ตลาดเปิดเลยนะคะ จะได้จับจองที่นั่งบนแพนั่งรอพระแบบสบายๆ ถ้ามาสายอาจจะต้องต่อแถวยืนรอกันนะ
ตอนนี้เรามาถึงจุดแลนด์มาร์กแล้วนะคะเหมาะแก่การถ่ายรูปมากเลยน่ารักมาก สิ่งนี้เขาเรียกว่าคังด้งนะคะ น้องสาวรู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไร
เหมือนกระด้งหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเครื่องรางนะคะ เป็นภาษากะเหรี่ยงเนาะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้นะคะ มันจะเป็นแบบ ถักๆเหมือนใยแมงมุมชั่วร้ายเหรอ หยุดดิ โอเค ตอนนี้สิ่งชั่วร้ายได้หายไปแล้ว โอเค เสร็จสิ้นภารกิจถ่ายรูปนะคะกับแลนด์มาร์คคังดง
คังด้งใยแมงมุม
น้องสาวรู้ไหมว่าโอปล่อยแปลว่าอะไร โอปล่อยเป็นภาษากะเหรี่ยง
ยังไม่ได้ตอบเลยนะ
รู้ไหม ตอบก่อน
เหมือนกำปล่อยหรือเปล่า กำปล่อย โอ้ปล่อย
ไม่ใช่ เป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ แปลว่าพักผ่อน การที่เราได้มาตลาดเนี่ยก็เหมือนว่าเราได้มาพักผ่อนมาโอ๊ะปล่อย ไปหิวแล้วหรอ
หิวตั้งแต่ตื่นมา นกที่ตื่นเช้า คือนกที่หิวหนอน
คือ
แต่นี่หิวหมูกรอบ
อันนี้เป็นโซนของกินนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับซุ้มคังด้งเมื่อกี้เนอะว่าจะมีของกินแบบหลากหลายเลย อันนี้เป็นสมุนไพรของฝาก เธอขำทำไมเธอบูลลี่เหรอ ตลก เขาบอกว่าผัดไทยร้านนี้อร่อยนะคะ เป็นเจ้าเด็ด
จะลองร้านนี้นะ
เธอตื่นยัง เริ่มเลยฉันก่อนไม่รอดนะ
เดิมมือแรก
<laughs> ยังไม่ได้ตักบาตรเลยนี่นะคะผัดไทยเจ้าเด็ดเจ้าดังเรามาริมรองกันจะคลุกเสร็จกี่โมง <laughs> ของพี่สาวเป็นชาเย็นที่ ไม่ได้อยากกินพี่สาวสั่งผิดมาให้นะคะไม่เป็นไรงดใช้หลอดนะคะชอบที่นี่มากเลยเขาแบบเป็นตัวอย่างของการลดโลกร้อนนะทุกคนที่นี่จะไม่มีพลาสติกเลยแล้วก็สะอาดมากนะคะตลาดสะอาดมากตัดภาพไปที่ <laughs> อร่อยไหม
เหนียวนุ่ม อร่อยค่ะ
จะได้กินเส้นกี่โมง เดี๋ยวขอตัวไปอีกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปใส่บาตรแล้วเก็บบรรยากาศให้ดูนะ
เรียบร้อยแล้วก็มารอใส่บาตรกันค่ะ เป็นไฮไลท์ที่ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ เริ่มเวลาประมาณ 7:30 ถึง 8 โมง เป็นภาพประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงามและเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาเยือนค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้เราก็รอใส่บาตรกันอยู่นะคะตามลำดับเนาะไงก็เดี๋ยว ใส่บาตรแล้วก็อนุโมทนาบุญกันนะคะ
สาธุจ้า
ที่ตลาดก็จะมีขายอาหารนะคะแล้วก็สินค้าพื้นบ้านเต็มไปหมดเลยที่สำคัญราคาแบบน่ารักมากทุกร้านนะคะเขาจะแบบใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะไม่มีพลาสติกนะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่รณรงค์เรื่องการ ลดโลกร้อนได้สมบูรณ์มากเลยนะคะมากินบ้าบิ่นนะครับเขาย่างเตาถ่านแบบนี้เลย ได้มาแล้วนะคะบ้าบิ่น25 บาทได้มาแล้วนะคะอีกร้านหนึ่งข้าวเหนียวหมูชุดละ30 บาทนะคะ ได้ของกินแล้วนะคะเดี๋ยวจะลงไปกินกันที่บรรยากาศแบบนี้เลย บรรยากาศดีมากเลยทุกคน โอเคก่อนกินนะคะมอมออยากได้รูปนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปให้มอมอก่อน
บอก FC เหรอเลี้ยง
ต้องบอกด้วยบอกด้วย
เลี้ยง
เจอร้านข้าวเกรียบของโปรดคนทางบ้าน เดี๋ยวจะซื้อไปฝากคนละถุง ไม่ต้องแย่งกันนะ
นี่ได้ข้าวเกรียบแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาไปฝากป้ากับย่านะจ๊ะ
ฝากวางไว้
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปกับ คุณผู้ใหญ่บ้านนะคะ ได้ดอกไม้ด้วยนะคะจากพี่ผู้ใหญ่
รู้จักคน
รู้ เธอลองเกาซีมันเกาดีไหม
ยังไม่โดนหลังเลย
เกาดีนะคะมาอุดหนุนได้35 บาท
ยังไม่ได้เก่า
โอเคค่ะ วับมาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Scenery Farm นะคะ ก็ซื้อบัตรเรียบร้อยนะคะ เราเลือกเป็นแพ็ค XL เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะ
The Scenery Vintage Farm เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งค่ะ
โชว์รอบถัดไป 10 โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่ถ่ายรูปก่อน อันนี้เราก็แลกหญ้ามาให้แกะแล้วนะคะ อ่ะ อยากกินกันมากเลยอะสายตาแบบ สายตาน้องแบบ อย่าเหยียบสิ คุณไม่กระโดดได้เลยอ่ะ ใช่ระวังมันถีบนะ น้องรอหมามาต้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูโชว์หมาต้อนแกะกันทุกคน
มาแล้วสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์ Strong Eye ขึ้นชื่อว่าเป็นสายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลกค่ะ น้องมีสัญชาตญาณการต้อนแกะแต่กำเนิด ควบคุมแกะโดยใช้แค่สายตาเท่านั้น ไม่ต้องส่งเสียงเลย
โอเคค่ะ เมื่อกี้ดูโชว์สุนัขต้อนแกะเสร็จไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะไปดูโชว์ตัดขนแกะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ แลกนมไปให้น้อง น้องแกะ โอ้โห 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 ทำไมจ่อยจังอ่ะกินลูก
โซนนี้เป็นลูกแกะนะคะ ป้อนได้เฉพาะนมที่ทางฟาร์มเตรียมไว้ให้ ห้ามป้อนหญ้ากับแครอทเด็ดขาดค่ะ ถึงเวลาไปดูโชว์ความสามารถพิเศษของน้องแกะแล้วค่ะ
มาโอ้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นมาถึงแล้วทักทายทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับโอเค
เอาเลขอะไรดีคะ
เลข8กับ
8กับอะไรดีคะ
6ค่ะ
8กับ6ค่ะ
6
4กับ 3ค่ะ
สี่ เลขอะไรโชว์ให้ทุกท่านดูหน่อยครับ
เลข4ค่ะ
เลข4ถูกต้องครับ4บวก3ได้7ทบอีก1เป็นเลขอะไรครับคุณพิว
เลข8ค่ะ
คำตอบคือ84ถูกต้องครับ
นี่เป็นโชว์แกะกระโดดห่วงไฟที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โชว์แกะสายพันธุ์ต่างๆที่มีในฟาร์มค่ะ แต่ละตัวปุกปุยกันมาก และอีกไฮไลท์ก็คือโชว์สาธิตการตัดขนแกะค่ะ ดูโชว์จบแล้วก็มาให้อาหารและถ่ายรูปกับน้องๆกันค่ะ
เมื่อกี้ซื้ออันนี้มานะคะเซต DIY เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวต่อให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะ
นอกจากความสามารถในการควบคุมฝูงแกะของสุนัขพันธุ์ Strong Eye แล้ว มาที่ The Scenery Vintage Farm ยังจะได้เห็นความสามารถของน้องหมาอีกหลายอย่าง น่ารักและฉลาดสุดๆไปเลย ต่อไปจะเป็นโชว์สุนัขต้อนเป็ด ซึ่งจะใช้พื้นฐานเดียวกับการฝึกต้อนแกะค่ะ น้องหมาแต่ละตัวมีนิสัยที่แตกต่างกัน ดังนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนจนชำนาญ และยังจำเป็นต้องทบทวนทักษะการฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวันอีกด้วย เก่งมากๆ
โอเคค่ะ เมื่อกี้ดูโชว์จบแล้ว 3 โชว์รวดเลยนะคะ เรามาตรงแบบตามตารางเนาะแบบที่มีโชว์ติดๆกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากแบบว่ามาแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลารอดูโชว์เนาะเดี๋ยวแปะตารางไว้ให้นะคะ
น้องหมาน่ารักมาก
แกก็น่ารัก เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเล่นเกมกัน
ฉันชนะเธอแน่นอน
ทำไมต้องแข่งกันด้วยล่ะฉันชนะค่ะ
เอ้า
มาเล่นเกมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเล่นปาลูกโป่ง
เก่งเกิน นี่ทำน้องขิงด้วยเหมือนจะอยากโยนอีกนะไม่ได้อยากได้ตุ๊กตา มีค่ะ ดีใจมากไหม
ดีใจมาก โอ้ เก่งอ่ะ แล้วยังดีวะ จะยิงได้ยัง จบ อยากยิงธนูแต่ว่ามันไม่ร่วมอยู่ในแพ็กเกจนะทุกคน นี่มาแลกไอติม แลกไอติมมา แต่ว่าใช่นมแกะไหม
ฮะ ไม่รู้
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ โอเค เมื่อกี้ไปถ่ายรูปกับตรงมุมนั้นมานะคะ แสงแบบดีมากขนาดถ่ายตอนแบบแดดเที่ยงครึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปนั่งม้าหมุนนะคะ ที่นี่กิจกรรมแน่นมากเลย เราซื้อแพ็ค250นะทุกคน ก็เลยแบบได้กิจกรรมแน่นแบบนี้เลย ไปนั่งม้าหมุนกัน โอเคค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจที่ The Scenery Farm แล้วนะคะ เดี๋ยวไปไหนกันต่อ
เราจะไปหาข้าวกินก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปบ้านเทียนหอม
หอมเทียน โอเค เดี๋ยวว่าไปที่ร้านอาหารเลยนะคะ กลางวันนะคะ ปากท้องกันที่นี่ครัวทะเลหุบเขา มาแล้วได้ครบแล้วนะคะ มื้อนี้มีข้าวผัดปู ต้มยำปลาคังน้ำใส แล้วก็กุ้งอะไรนะ กุ้ง
ก็พริกเกลือ
คั่วพริกเกลือนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยยำทะเลผักกูดปะนะคะ
ผักอะไรนะ
ขอตัวไปอีสก่อนนะ
อย่านะ
น้องสาวที่แสนดี
ก็เห็นหน้าด้วยโอ้ปลามันชิ้นใหญ่มาก
เดี๋ยวค่อยทอด
อร่อย ไปชิมก่อนปลาจะสดไหม มันเป็นไงอะผักเป็นไงอร่อย หวาน อืมลวกปลาหมึกดีมาก
นะคะครัวทะเลหุบเขาทานอิ่มเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมด 1,015 บาท ยังไม่อิ่ม
อร่อยมากเสียดายอะ
โอเคค่ะทุกคนวับมาบ้านหอมเทียนนะคะ ซื้อบัตรเข้าคนละ 60 บาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขากลับเอามาแลกเทียนได้ตรงด้านหน้านี้นะคะ เข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นไง โกโก้ ตุ๊กตานี่ทำมาจากเทียนหมดเลย นี่เขาบอกว่าอีก 21 กิโลเมตรถึงพม่านะคะ เราจะเดินไป
ฮะ
ไม่ได้เดินขึ้นข้างบนนะ เดินไปพม่า น่ารักมากเลยทุกคน อันนี้เป็นร้านขายเทียนนะคะ ทุกอย่างก็คือทำมาจากเทียนหมดเลย แล้วก็หอมมากๆสมกับชื่อบ้านหอมเทียน ทางเรากำลังหามุมถ่ายรูปนะคะ เช่นเคย เปลี่ยนชุดทุกที่ที่มา โอเค เราว่าจะถ่ายมุมนี้นะคะ เดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะว่าจะได้ประมาณไหนเนาะ เมื่อกี้ลองถ่ายแล้วแต่ว่ารูปมันมืดไปเนาะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายข้างนอกดีกว่า คาเฟ่บรรยากาศน่ารักมากเลย สวัสดีครับ ได้เครื่องดื่มแล้ว ให้ทายว่าอันไหนของเธอ
อันนี้
อันไหนหลอดสี
เหลือง
เก่งมาก ได้กินนะคะ นี่ที่นี่เขามีจุดชมวิวด้วยนะคะทุกคน ที่เห็นเทือกเขาอยู่ไกลๆนั่นก็คือเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ เป็นแบบสุดเขตชายแดนประเทศไทยเชื่อมต่อกับประเทศพม่าหนู เย้เช็คอินค่ะ
mini heart หน่อย
โอเคค่ะเสร็จสิ้นภารกิจที่บ้านหอมเทียนนะคะเดี๋ยวอีกที่หนึ่งจะเป็นที่สุดท้ายแล้วที่เราจะไปนะคะเดี๋ยวขออุบไปก่อนเนาะ เจอกันที่สุดท้ายเลยนะคะ
โกโก้ เก่งไหม
เกือบลืมนะคะเอาไปแลกเทียน ถึงแล้วนะคะอุทยานหินเขางูบรรยากาศยามเย็นโอเคเดี๋ยวเราจะไปปั่นเรือปั่นกันนะคะแล้วก็ให้อาหารปลาเรือปั่น60 บาท <laughs> แต่ว่าน้องสาวหมดพลังแล้วนะคะไม่เป็นไรอยู่กับพี่สาวก่อนก็เดี๋ยวเรานั่งรอเรือแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวรอเรือลำดีๆมาให้นะมาเร็วนะคะ อย่าอ้อมเดี๋ยวฉันจะให้เธอปั่นออกกำลังกาย
ลอยลอยแล้ว
รักกัน
มันเหนอะหนะ
ตั้งแต่เช้า
ไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
ไว้ถ่ายรูปกันนะคะ มาแล้วเรือถีบของเรานะครับลำสีน้ำเงินเสื้อหันมาให้น้องป่าด้วย
พี่สาววุ่นวาย น้องสาวเย็นชายังไม่หยุดถ่ายหอมหอม
เย็นชาสิ
Good smell
เธอชิมดิ สนุกไหม สนุกไหมพี่สาวพามาปั่น
สนุกมาก
เรือถีบ โอเคค่ะเดี๋ยวปั่นเรือเสร็จแล้วนะคะจะแวะขึ้นไปถ่ายรูปแถวแถวสะพานด้านบนนู้นนะคะมาลองดูกันว่าจะได้รูปปังๆไหม ตรงนี้ชูสไมน้องสาวทัวร์ดี <laughs> บอกให้ไปตรงโค้ง ตรงนี้ไม่
ก็เธอก็ถ่ายดิตั้งกล้องถ่าย
ฉันไม่ตั้งกล้องถ่ายหรอกทำไมฉันต้องตั้งกล้องถ่ายด้วย
ถ่ายเองเลย ตัวมันเหนียว
โอเคค่ะถ่ายรูปเล่นเสร็จแล้วนะคะยังมีเวลาว่างเหลืออยู่นิดหน่อยก่อนแสงจะหมดนะคะเห็นเขาบอกว่ามีมุมลับอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงตามไปเลย
สดใสวัย18
รับกี่โมงโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สุดท้ายแล้วนะคะที่เรามาในทริป one day นะคะที่ภูผาแรดนะคะมุมลับอยู่บริเวณถ้ำเขางูนะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศประมาณนี้เลยเขาบอกว่ามีรถค่ะ coffee ด้วย feel นะคะเปิดเพลงให้บรรยากาศ ดีสุดๆเลยเรามาช่วงเย็นนะคะแดดไม่ร้อนโอเคเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอารูปมาฝากนะตรงไหนดี
ก็ตรงนั้นขาว
มันไม่รับอีกแล้วอ่ะเราโดนหลอก เขาบอกว่าเป็นมุมลับนะคะแต่ว่าไม่รับแล้วโอเคเดี๋ยวรอ คิวนะครับ โอเคค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ Mission Complete สำหรับ One Day Trip สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ไม่รู้จะถูกใจสายคอนเทนต์ไหมนะคะ แต่ก็พยายามถ่ายรูปแล้วก็เก็บคอนเทนต์มาฝากทุกคนแบบเต็มที่เลย ยังไงทริปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย